ครับคลิปนี้ก็มานะครับแนะนำนะครับ การใช้งานของ Fitting Wire Way นะครับทั้ง 3 ยี่ห้อนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการโหลดเข้ามาในโปรเจกต์นะครับเดี๋ยวเราก็มาตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ก็ มาที่ นะครับ Project Browser นะครับแล้วก็มาที่Family นะครับ แล้วก็มาที่ Cable Tray Fitting ตัวนี้ก็คือ Fitting ทั้งหมดที่เราโหลดมานะครับเนี่ยที่เราโหลดมาทั้งหมด มันก็จะมีทั้ง 3 ยี่ห้อนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ เลือก เลื่อน scroll down นะครับลงมาที่ Cable Tray นะครับ with Fitting นะครับ ก็มาที่Channel Cable Tray ตรงนี้นะครับดังนั้น Duplicate นะครับ Duplicate มันก็จะเกิด Family ตัวใหม่ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็น System Family นะครับ เราทำการ rename นะครับ ผมก็จะ rename เป็น ตั้งชื่อนะครับ rename ก็คือการตั้งชื่อนั่นแหละ นะครับ YV นะครับ ก็ใส่ ยี่ห้อไปนะครับ ก็แล้วแต่การตั้งชื่อนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยตัวนี้ผมตั้งเป็น JKL เป็นแบบไหนครับ เป็นแบบ Paint Epoxy Paint ก็คือเป็น พื้นผิวนะครับ หรือวัสดุเนี่ยจบด้วยการพ่นสีนะครับก็ อีกตัวหนึ่งก็ duplicate ขึ้นมา rename นะครับ ก็จะเป็น YV นะครับ แล้วก็ JKL นะครับ ตรงนี้เป็น Hot Dip กับ Galvanize นะครับ เราก็จะได้เข้ามา 2 ตัวผมสมมติ 2 ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นมาเลือกที่ตัวแรกก่อนแล้วก็คลิกขวานะครับ Type Property ตอนนี้ default ตัวที่เรา duplicate มาเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็น default ของโปรแกรมนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนของเรานะครับกด drop down ลงมา horizontal bend นะครับ ก็ แล้วก็จะเป็นของ JKL ใช่ไหมเราก็มาเลือกที่ JK horizontal elbow นะครับ paint นะครับ ซึ่ง family ที่เป็นที่ผมทำมานะครับ ก็ผมจะทำไว้เป็น2 type นะครับ ก็คือ type ที่เป็น hot dip กับ paint นะครับ ก็เราก็มาเลือกใช้นะครับ จากนั้นมาที่อันนี้ใหม่นะครับ property แล้วที่2 vertical inside นะครับ vertical inside ก็จะเป็นของJKL เหมือนเดิมนะครับเนี่ย vertical inside elbow นะครับ เป็น elbow เป็นนะเป็น inside ตัวนี้ JKL อยู่ไหน Vert inside เนี่ยครับ paint เห็นไหม apply จากนั้น outside bend นะครับ outside bend ก็ JKL Outside with vertical นะครับ แล้วก็ apply ครับ T T นะครับ T T ก็จะเป็น horizontal T นะครับ JKL pen นะครับลงท้ายด้วย pen ไปเลยนะครับ จากนั้นเป็น cross cross ก็เช่นกัน cross ก็เป็น JKL cross นะครับ เป็น cross horizontal cross with cover JKL นะครับตัวนี้เป็น trans cross นะครับ reducer which นะครับ ส่วน union ก็เป็น connector นะครับถือว่าผมจะตั้งชื่อตามผลิตภัณฑ์นะครับ ว่าในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย แต่ละแบรนด์มันเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาอีก type หนึ่งนะครับ Wire Way นะครับ เป็น hot dip เนี่ยเราก็มาที่ horizontal bend elbow ตัวนี้เป็น Tamco ไม่ใช่นะครับ Tamco ไม่ใช่ เป็น JKL นี่นะฮะ horizontal inside JKL hot dip นะครับต้องลงท้ายด้วย hot dip นะครับ เพราะว่าเราตัวกลางตัวนี้เป็น hot dip เอา side เอา side นะครับ เอา side vertical ตัวนี้เป็น T T ก็จะเป็น Y way นะครับ horizontal T galvanize นะครับ ส่วน cross ก็เช่นกันนะครับ cross horizontal cross เป็นนะครับ แล้วก็ transition transition ก็คือข้อลดก็เป็น receiver นะครับ reducer นะครับ จากนั้น union นะครับ union ก็เช่นกันนะครับ connector โอเคนะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะครับทั่วไป ทีนี้เรามาด้าน floor plan นะครับ floor plan เมื่อเราจะเขียนนะครับเราจะเขียนเดี๋ยวต่อคลิปหน้าดีกว่านะ เดี๋ยวจะยาวไป เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน